ครับท่านผู้ชมครับรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีนะครับเมื่อสักครู่เราพักไปเพื่อมาชิม afternoon canapé รวมไปจนถึงน้ำชาแล้วก็น้ำดอกอัญชันของโรงแรมเอเต้โรงแรมใหญ่ใจกลางเมืองนะครับมีสระว่ายน้ำมีลานจอดรถกว้างขวางครับแล้วก็รสชาติ ของว่างเมื่อสักครู่เราชิมกันนะต้องบอกว่าสุดยอดเลยทีเดียวครับผมจิบดอกน้ำดอกอัญชันครับท่านรองครับรู้สึกว่าชุ่มคอแล้วก็ชื่นใจ
ครับผม
ก็สามารถที่จะสอบถามท่านรองไปได้อีกนานเลยทีเดียวครับเรามาคุยกันต่อเลยครับเมื่อสักครู่เราย้อนไปอดีตพอสมควรเรื่องของตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งของนายกเทศมนตรีเมืองชุมพร เมื่อสักครู่ก็ขยับเข้ามาช่วงปัจจุบันบ้างพอสมควรแล้วตอนนี้เรามาเจาะลึกความเคลื่อนไหวล่าสุดและความคืบหน้าล่าสุดของโครงการ ซี ซี ที วี ของเทศบาลเมืองชุมพรกันต่อครับเชิญท่านครับ
ครับก็ผมเล่าอดีตให้ฟังแล้ว
ครับ
ว่าอดีตเป็นยังไงนะฮะปัจจุบันก็คือเราเอาโครงการซึ่งเป็นโครงการเดิมที่ผมเกริ่นไว้ในตอนต้นว่าจะมีกล้องสี่สิบตัว
ครับ
นะครับผมเปลี่ยนจากสี่สิบตัวมาเป็นแปดสิบห้าตัว
เพิ่มมาเท่าตัว
เพิ่มมาเท่าตัวเท่าตัวเศษนะฮะ
แล้วก็ความละเอียดก็เพิ่มมาอีกสามเท่า
ทับความละเอียดจากหนึ่งจุดสามมาเป็น
จากหนึ่งจุดสามมาเป็นสามจุดหก
สามจุดศูนย์ นะ
ครับอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นความละเอียดที่มันสูงขึ้นก็ จะจับภาพได้ชัดเจนขึ้น
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่เท่านั้นนะครับ
ครับ
นอกจากจากสี่สิบกลายเป็นแปดสิบห้าแล้ว
ครับ
นะครับตอนที่ท่านนายกศรีชัยหาเสียง
ครับ
และที่ผมเกริ่นไว้ในตอนต้นว่า
ครับ
จะต้องมี Wi-Fi
อืม
สำหรับคนในเขตเทศบาล ดูหน้าจอแล้วกันนะ ก็ดูงานประชุมหน้าจอ
โหตอนนี้ใครที่มีสมาร์ทโฟนขาแชท ขา เล่นไลน์รวมไปจนถึง Facebook ทุกวันนี้เราจะเห็นพฤติกรรมของวัยรุ่นเวลาไปรับประทานอาหารที่ไหนจะชอบถ่ายภาพก่อนแล้วก็โพสต์ขึ้นเฟซก่อนค่อยรับประทาน
ฮะ
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นไม่ต้องไปซื้อแพ็กเกจของบริษัทต่างๆแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาก็ถือกันเขาสไลด์กันอย่างเดียวนะฮะเขาสไลด์กันอย่างเดียว
<laughs> วันนี้ท่านท่านลองพกมาด้วยครับ
ครับผมนะฮะผมก็กลับมาดูว่าจากสี่สิบเป็นแปดสิบห้าแล้ว
ครับ
นะครับ ในโครงการของมันมีสาย เรียกว่าไฟเบอร์ออปติกอยู่แล้ว
ไฟเบอร์ออปติก ครับหรือว่าใยแก้วนำแสง
ครับมีอยู่แล้ว ก็เลยผมก็เลยต่อยอดไปว่า ทำยังไงเนี่ยอยากจะให้มี Wi-Fi
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ไปศึกษาข้อมูลว่ามันจะมีความเป็นไปได้ขนาดไหนในการที่จะทำ Wi-Fi
ครับ
นะเราก็พบว่า เราสามารถที่จะอาศัย สายไฟเบอร์อันนี้เนี่ยเป็นสื่อนำไอ้ระบบ Wi-Fi เนี่ยเข้ามาใช้ในเขตเทศบาลได้
ครับ คือไฟเบอร์ก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ครับพอเราจะติดตั้งระบบ Wi-Fi ก็ทำให้ลดต้นทุนมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็ไปศึกษาว่ามันจะมีความเป็นไปได้ที่จะดึงระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาในไฟเบอร์ออปติกไหม
ครับ
นะครับเมื่อเราดึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาในไฟเบอร์ออปติกเนี่ยโดยที่เรา จะไปเช่าสัญญาณกับอาจจะเป็นบริษัทไหนก็ได้ที่
ครับ
ขายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น ที โอ ที แคท หรือ
ครับ
สาม บี บี
ครับ
ที่เขาขาย สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่อยู่
ขึ้นอยู่กับบริษัทหนึ่งบริษัทใดจะเสนอโปรโมชั่นให้กับเทศบาลเมืองที่ดีที่สุด
นะครับ ถูกต้องครับ ฮะ เขาเสนอราคาที่เหมาะสมราคาที่ทางเทศบาลรับได้นะเราก็เอาสัญญาณอันนั้นเนี่ยกลับเข้ามาในไฟเบอร์ออปติก
ครับ
ปล่อยปล่อย สัญญาณอันนี้ไป
ครับ
นะครับซึ่งในแต่ละจุดอันนี้หลังจากเราคำนวณแล้วว่าเงินสิบล้านบาทที่มันมีอยู่ในงบประมาณนอกจากกล้องแปดสิบห้าตัวแล้ว
ครับ
เรายังสามารถที่จะติดตั้งตัวหนึ่งเขาเรียก Access Point
Access Point ครับ
ซึ่งในความเข้าใจของประชาชนทั่วไปก็จะได้ยินอยู่เสมอว่า Hotspot
อืมครับ
นะครับเราจะติดตั้งได้อีกประมาณห้าสิบสี่จุด
ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่จุดนี้ครอบคลุมทั้งเขตเทศบาลหรือเปล่าครับ
เกือบ
เกือบ
เฉพาะในเขตพื้นที่ด้านในก่อน
ครับ
นะในในในโครงการแรก
ครับ
เดี๋ยวผมจะพูดถึงอันนี้ต่อไปในอีกโครงการหนึ่ง
ครับ
นะครับห้าสิบสี่จุดนั้นนี้นี่นะฮะเราก็จะ เช่าสัญญาณเนี่ยจาก ระบบอินเทอร์เน็ต ที่ความเร็ว สามสิบเมกะไบต์
สามสิบเมกะไบต์โอ้เร็วกว่า สามจี ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
ทีนี้สามสิบเมกะไบต์นี่นะเป็น ช่องทางที่เรา เหมือนกับเราสร้างถนนเอง
ครับ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนของเทศบาลเมืองชุมพร
ครับไม่ใช่มอเตอร์เวย์แต่เป็นทางด่วน
เป็นทางด่วนของเราเองเลย
ครับ
นะฮะซึ่งถ้าเป็นอย่าง hotspot ที่ประชาชนทั่วไปใช้กันอยู่นี่เนี่ยเขาจะใช้ร่วมกัน
ครับ ครับ
ร่วมกันหลายๆคน
อืม
แต่ของเราเราจะซื้อพูดง่ายๆว่าเราจะสร้างถนนเส้นนี้นี่นะให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี้เนี่ยเข้ามาในระบบของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นถนนส่วนตัวของเราเอง
อืม
นะครับ
น่าสนใจ
สามสิบเมกะไบต์อันนี้ก็จะความเร็วสูงมากเลยนะฮะอันนี้สูงมากเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็จะมีระบบอันนึงเขาเรียกว่าบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ การจัดสรร ระบบคลื่น
ครับ
ให้แต่ละระดับเนี่ยจะได้รับ จะใช้สัญญาณคลื่นเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่
ครับอืม
นะครับอันนี้เราจะมีระบบจัดการ
ครับ
ซึ่งระบบจัดการอันนี้นี่นะก็ขึ้นกับความสามารถของที่เขาเรียกว่าซอฟต์แวร์
ครับ
ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ต้องเก่ง
ครับ
นะถ้าเก่งก็สามารถจัดสรรได้
ครับ
นะใครใช้ ได้หนึ่งเมกใครใช้ได้สองเมก
ครับ ครับ
นะซึ่งถ้าเป็น ไลน์
ครับ
หรือ WhatsApp
ครับ
มันแค่ ห้าร้อย เค เองสามร้อยถึงห้าร้อย
อืม
เค เอง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้ได้อย่างสบาย
ครับ
นะครับพอเราได้แปดสิบห้าตัวกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็ระบบจราจร
ครับ
ซึ่งเน้นเป็นวัตถุประสงค์หลักนะฮะ
ครับ
เราก็เอาเรื่องของ Wi-Fi เข้ามา
ครับ
พอ Wi-Fi เข้ามาก็ประชาชนทั่วไปอย่างที่บุตรหลานของเรา
ครับ
ถ้าเรียนป หนึ่ง รัฐบาลให้แท็บเล็ตมา
ครับ
นะฮะแท็บเล็ตอย่างนี้นะครับเอามาอยู่ที่บ้าน
ครับ
ปัจจุบันนี้เราก็ต้องไปซื้อสัญญาณเดือนหนึ่งประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
ครับผมผมซื้อครับเดือนละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฟรีครับ แปดฮะเจ็ดเก้าเก้า
ได้
แปดเก้าเก้า
ได้ Data ห้าจิกครับ
ฮะอันนี้ฟรี
ครับ ครับ
นะฮะเราก็มาที่บ้านได้เลย
ครับ
นะหาทุกอย่าง
ครับ
เสิร์ชหาข้อมูลทั้งหมดที่จะมาใช้ในการการศึกษาได้ นะครับ
โหต้องบอกว่าวัยรุ่นหรือใครที่มี iPhone ใครที่มีสมาร์ทโฟนต้องกดไลค์ให้เทศบาลเยอะๆครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคครับ
ครับ เพราะวันนี้นี่นะอย่างท่านนายกท่าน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 นายกเองนี่นะเขาก็มีไอ้เฟซบุ๊ก
ครับ มี Facebook มีแฟนเพจด้วยครับ
ท่านก็ ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะ
ใช่ครับ
ใส่เข้าไปได้
คือตอนนี้สมาชิกใน Facebook ของท่านนายกเนี่ยเกิน ห้าพัน แล้วก็เลยไปเปิดเป็นแฟนเพจก็มีพี่น้องประชาชนแจ้งข้อความร้องทุกข์ปัญหาความเดือดร้อนไปหน้า
เกินแล้วฮะเกินแล้วครับ
Facebook อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ครับ
ทีนี้นอกจากอย่างที่ผมเรียนนะนะ อดีตพูดมาแล้วปัจจุบันนี้เรากำลังจะทำโครงการอันนี้หลังจากมีการปรับปรุงแก้ไขแล้ววันที่สิบสามกันยายน
ครับ ครับ
นี้นี่นะเราจะเอาเรื่องนี้เข้าไปแก้ไขเรื่องรายการรายละเอียดของงบประมาณเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการเมื่อของปีห้าห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ ครับ อืม ครับ
เราก็จะเอารายละเอียดอันนี้กลับไปแก้ในสภาเทศบาล
ครับ
เมื่อสภาอนุมัติโครงการอันนี้ออกมาก็จะถึงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก
ครับ
ไม่น่าจะเกินสองเดือน
ครับ
นะครับก็น่าจะแล้วเสร็จภายใน สิ้นเดือนตุลาคม
โอ้โหเดือนสองเดือนเอง
สองเดือนนะประมาณสองเดือนนะในการจัดซื้อจัดจ้างมันก็ต้องทำ
ครับ ครับ
e-auction
ครับ
นะหลังจากนั้นแล้วการติดตั้งก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินสิ้นปีนี้
ครับ
นะครับก็คิดว่า ไม่ทราบท่านแรกท่านไหนอาจจะได้ทดลองเข้าไปสู่ในระบบอันนี้ก่อน
อ่า ผมสงสัยจะต้องยกเลิกที่ไปซื้อบริการจะมาใช้ฟรีบ้างแล้วครับ
ครับนะอันนี้ก็คงเป็นโครงการปัจจุบันที่จะทำนะฮะ
ครับ
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นแล้ว เราทำศูนย์ควบคุมหรือห้องควบคุมมันนี้นี่นะฮะที่เราเรียกว่าวอลลุ่มมันนี้นี่นะไม่ได้ทำที่เทศบาลอย่างเดียว
ครับ ครับ
เราไปทำที่สถานีตำรวจด้วย
อืม
เพราะตำรวจเขาจะได้ตรวจตาดูแลอะไรทุกอย่าง
ครับ
ซึ่งหน้าที่ ป้องกันเหตุร้ายทั้งหมดก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เราก็ทำความร่วมมือกันอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นแล้วว่าไม่ว่าทางสารวัตรจราจรก็ดีนะฮะ
ครับ
สารวัตรปราบปรามก็ดีเขาก็มาร่วมวางจุด
ครับ อืม
ถามบอกว่า ปัจจุบันนี้ครอบคลุมไหมครับ
ครับ
ทั้งหมด เทศบาลเมืองชุมพร ยี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตรเศษ
ครับ
ก็ยังไม่ครอบคลุม
ผมผมกำลังจะถามเลยแต่พอดีท่านรองตอบมาแล้วก็คือว่าตอนแรกผมตั้งใจไว้ในใจจะถามก็คือว่าเอ๊ะในเมื่อเราไม่สามารถที่จะติดตั้งครอบคลุมจะพิจารณาเรียงลำดับความสำคัญอย่างไรเมื่อสักครู่ท่านรองตอบแล้วว่าก็เอาบุคคลที่เกี่ยวข้องก็คือเอาตำรวจนี่แหละไม่ว่าจะเป็นสวปไม่ว่าจะเป็นสารวัตรจราจรมาพิจารณาเรียงลำดับหนึ่ง สอง สาม
ฮะ
ก็น่าสนใจครับ
คือคือตำรวจเขารู้ดีตำรวจจราจรเขารู้ดีถ้าเป็นเรื่อง
ใช่ครับใช่ครับ
ซี ซี ที วี เขารู้ดีว่าจุดไหนควรจะติดตั้ง
ครับ
ฝ่ายปราบปรามเขาก็รู้ดีว่าช่องทางไหนที่เป็นช่องทางที่ถ้าเกิดมีคนร้ายแล้วออกไปเขาควรจะดักไปมุมไหน
ใช่
ซึ่งจะจับภาพคนร้ายได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในส่วนรวมของในเขตเทศบาลเมืองชุมพรทั้งหมด
ครับคือส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการป้องกันเหตุส่วนหนึ่งพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้ตำรวจสามารถเข้าไประงับเหตุได้ทันสถานการณ์
คุณประสิทธิ์เห็นไหมครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้ตำรวจเนี่ยจับได้เกือบทุกคดีเลยนะ
อืมครับ
และคดีส่วนใหญ่ๆเนี่ยจับได้มาจาก ซี ซี ที วี นะครับ
ครับ เหมือนเหมือนทางเทศบาลกำลังสร้างผู้ช่วยให้กับตำรวจเลย
ครับอันนี้ก็ อย่างอย่างที่ผมเรียนตอนเบื้องต้นแล้วนะตำรวจนะไม่มีไม่มีไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่มาดู
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นตัวนี้เมื่อเกิดเหตุร้ายตำรวจก็สามารถไปดูย้อนหลังได้
ครับครับ อืมครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่ผมอยากจะเล่าต่อไปถึงว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงจากโครงการในปัจจุบันตรงนี้
ครับท่านผู้ชมครับเรากำลังติดตามชมรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีนะครับวันนี้ผมฟังแล้วรู้สึกหัวใจมันพองโตครับมีความสุขอย่างน้อยผมลดรายจ่ายได้เดือนหนึ่ง แปดร้อย เก้าร้อย บาทจะได้ใช้ฟรี Wi-Fi ของเทศบาลแล้ว
ครับผม
ผมใช้อยู่ความเร็ว สามจี ครับต่อไปจะมาใช้สามเมกะบิตของเทศบาลเนี่ย
สามเมกะไบต์ครับ
สามเมกะไบต์ครับก็ สบายใจมากยิ่งขึ้นครับรวมไปจนถึงฝากข่าวดีไปยังท่านผู้ชมด้วยนะครับข่าวดีนี้สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเราพูดคุยกันเพลินครับเวลาผ่านไปเร็วพอสมควรเพราะว่าส่วนหนึ่งบรรยากาศที่เราพูดคุยกันก็ดีครับเรายังอยู่ที่โรงแรมเอเต้ชุมพรเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับมาพูดคุยกันในช่วงต่อไปครับ
อ่าโทรโทรโทร ได้ยังครับหัวหน้าครับ ครับครับ ได้เลยใช่ไหมครับครับ